พี่เสกครับทำไมพี่ถึงคิดทำมือถือขายครับ
ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
โอ้โหใจสั่งมาเลยพี่มีแรงบันดาลใจเลยครับในการมาทำมือถือเนี่ย
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปจนถึงที่จุดหมาย
โอ้โหคนเราต้องมีฝัน <laughs> พี่เห็นมือถือของพี่ที่ออกแบบมาทีแรกนี่พี่รู้สึกยังไงครับ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
โอ้โห
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
นี่ เปรียบอย่างกับแฟนคนแรกอยากรู้จริงๆเลยโทรศัพท์มือถือพี่นี่มีความเร็วเท่าไหร่ครับ
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
โอ้โห โอ้โห เร็วยังจักรยานเอ๊ะมันเร็วหรือไม่เร็วเนี่ย <laughs> แล้วมีคนมาบอกนะว่าโทรศัพท์ของพี่เนี่ยสเปคโบราณมากพี่จะแย้งเขาว่าไง
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสียอย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าให้เธอมีใจ
โอ้โหสุดยอดครับพี่แล้วโทรศัพท์พี่เนี่ยนะโอ้โหมันเหมือน iPhone เป๊ะเลยแล้วเนี่ยถ้าบริษัท Apple มาฟ้องพี่เนี่ยพี่จะทำยังไง
พอฉันเป็นตำรวจ
โอ้โห
ไล่กวดคนร้าย
พ่อเป็นตำรวจครับไม่กลัวครับ Apple มาฟ้อง <laughs> แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์พี่ขายไม่ได้พี่จะทำไงครับ
ไม่ต้องห่วงฉัน
อืม
ไม่ต้องห่วงฉัน
โอ้โห
โอ้ โอ้
ไม่ต้องห่วงนะฮะขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะขายทุกที่เลยป่ะพี่โทรศัพท์พี่เนี่ย
แต่ไม่ไปพันที แต่ไม่ไปพันทิพย์แน่นอน
โอ้โหสุดยอดพี่ขายทุกที่ยกเว้นพันทิป <laughs> เอออยากรู้นะว่าโทรศัพท์พี่เนี่ยรับประกันนานแค่ไหนอะ
ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังรักเธอ
โอ้โห รับประกันตลอดชีวิตเสกโลโซเลยนี่ซื้อโทรศัพท์พี่ซื้อวันไหนดี
วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
โอ้โห
เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอ
แสดงว่าวันฝนไม่ตกนี่ไปซื้อไม่ได้นะ <laughs> แล้วแฟนเพลงนะตอนแรกๆก็โอ้โหเห็นโทรศัพท์มากรีดการ์ดซื้อกันไปใช้พอใช้ไม่ดีเนี่ยกลับมาด่าพี่พี่จะว่าไง
แรงกว่าเธอก็เจอมาเยอะแล้ว
<laughs> อุ้ย ไอคนที่ด่าพี่เนี่ยพี่อยากจะบอกมันว่าไง
เคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าฉันดีทำอย่างนี้ไม่ให้รักอีกได้ไหม
นี่แล้วถ้าเกิดโทรศัพท์พี่มันระเบิดขึ้นมาจะทำยังไง
หากไม่ได้สู้ไว้ไว้วัน เส้นทางฝันของเธอ จะเป็นจริง
นี่ แล้วถ้ามันระเบิดใส่หน้าผมนะฮะ
ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
คือคือถ้ารอดมาได้ก็บุญนะฮะเออบางคนใช้แล้วบอกว่าไม่ดีเลยอยากจะคืนเงินได้ไหม
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
เอ อคืนเงินได้เพราะพี่เขายอมเธออะไรก็ยอมบางคนนี่เสียแล้วก็มาเคลมเสียแล้วมาเคลมเคลมบ่อยๆนี่พี่จะบอกเขาว่าไง
ฉันว่าเราก็คงจะไปด้วยกันไม่ได้
โอ้ คงต้องลาจากกันไปใช่ไหมฮะนี่ล่าสุดครับเห็นว่าพี่เสกเนี่ยมาทำมินิมาร์ทด้วยฮะ มินิมาร์ทของพี่เนี่ยบอกว่าทุกคนมาเห็นปุ๊บเนี่ยจะต้องร้องแบบนี้เลย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารัก เธอ
เออไม่ได้เข้าไปซื้อของใช่ไหมเข้าไปบอกรักกันอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วเซเว่นนะเวลาเราซื้อของเสร็จเนี่ยเขาจะบอกว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะถ้าเป็นมินิมาร์ทของพี่จะพูดว่าไงครับ
อยู่ก่อนได้ไหม อีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อน
โอ้โหสุดยอดพี่ แล้วถ้ามินิมาร์ทก็ไม่สำเร็จมือถือก็ขายไม่ได้พี่จะไปทำอะไรต่อครับ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้โห
นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี
นี่ สุดยอดครับพี่เสกแต่ไม่เป็นไรนะพี่ถึงแม้พี่จะทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าพี่จะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ตามผมยังเชียร์พี่อยู่นะเพราะผมกับพี่เนี่ย
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย ให้จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
เฮ้ยพี่เสกตัวจริงมาเอ้ย